สวัสดีตอนเช้าจ้า เช้านี้มาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม รถพุ่มพวง ไปดูซิมีอะไร มีอะไรกินบ้างวันนี้ มีบักขามป้อมบ่ค่ะ
อืมผมบ่ได้เอามาเลยวันนี้ครับ
เออ อยากกินบักขามป้อมอยู่เด้อจ้า
วันนี้
มื้ออื่นมาแหน่เด้อจ้า
อ่านผมมาเสี่ยวมาให้ มันเกิดหมู่มันไงมันเป็นของสดแล้วใส่ถุงมามันเป็นหมู่
ข้าวเม่าบ่จ้านี่ข้าวเม่า
ใส่อยู่แต่มันหมู่ว่ะ
โอ้ ข้าวเม่าข้าวเม่าค่ะพี่น้อง
แต่ว่าพวกผมเลยข่าวก็สดบ่แบบมันยังสดสด
อยากกิน
มันมีความชื้นนะครับ
มามากินข้าวเม่านำกันจ้ะ
ผมเปิดออกมาแต่
เช้านี้ที่หน้าหมู่บ้านจ้ะ หน้า หน้าบ้าน รถพุ่มพวง มาแล้วเหมือนเดิม ตรงเวลาพี่น้อง เป็นมาตรงเวลา บรรยากาศแดดแต่เช้าเลยค่ะมันนี้ นี่คือผลงานเมื่อวาน ย้ายตะไคร้ออกมาไว้หน้าบ้าน มะกรูดต้นเล็กหนึ่งต้น ตะไคร้ อันนี้ เอาไว้ให้มันแห้งว่าสิไว้เฮ็ดปุ๋ยค่ะ ไว้ปลูก ปลูกผัก ว่าสิปลูกผักใส่กระถางกินเองค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เพราะว่าต่อไปบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดงานแล้ว เริ่มเดือนหน้านี่ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานแล้ว เลิกทำงานแล้ว งานประจำเลิกแล้วจ้ะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไปค่ะ ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ อยู่ในรั้วก็โน่น ต้นใหญ่ มะกรูดนี่ต้นใหญ่ เดี๋ยวจะย้ายออกมาข้างนอกค่ะ เพราะว่าข้างในนี่กะว่าบริเวณน้อยๆว่าจะปลูกผักกินเอง ใส่กระถาง ย้ายออกมาไว้หน้าบ้านต้นช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทอง ย้ายออกมา นี่ พื้นที่แค่นี้ ประมาณสองคูณสองคูณสองเมตรไหม สองคูณสองพื้นที่ว่าจะทำไว้ปลูกผักกิน ปลูกผักกินเองเนาะ ไม่ต้องซื้อ Save cost แล้วปลูกทีเดียวได้กินนานอะไรเงี้ย อืม เนี่ยเคลียร์พื้นที่แล้ว อันนี้ไว้ทำปุ๋ย ให้มันแห้งพี่น้อง ให้มันแห้งแล้วก็ปุ๋ยคอกมาใส่ ก็ปลูกผักได้ เบิ่งอยู่ใน YouTube เพิ่นว่านี่ใบไม้แห้งหยังแห้งนี่ เอาไว้เฮ็ดปุ๋ย ไว้ปลูกผักได้จ้ะ นู่นพ่อค้า มีความสุขหลายเพิ่นว่ากลับบ้านมาไปเฮ็ดบุญกฐินมา เพิ่งกลับมาเมื่อวานน่ะมาขายของคือเก่า หาเงินคือเก่า เพิ่นรวยแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีความสุขในการขายของแบบนี้ ความสุขของเพิ่น ลูกก็เรียนจบหมดแล้วเพิ่นว่า ลูกก็เรียนจบหมดแล้ว บ้านก็มีแล้ว รถก็มีแล้ว เงินก็มีแล้ว ที่ดินก็มีแล้ว เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็กลับมาขายของคือเก่าพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นมีความสุขในการที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นว่า น่ะ เจ้าของรถพุ่มพวง เลามีความสุขของเลาแบบนี้เลาว่า ก็ดีเดะค่ะ เพิ่นบอกว่าได้คุยได้ขายของคุยกับผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็มีความสุขแหมค่ะ อ้าว ส่วนตัวเราก็ไปทำงานก่อนค่ะ เหลืออีกบ่กี่มื้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้ค่ะ ถ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ต่อไปอาจจะมีเวลา full time จะเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ได้ข้าวเม่าสองถุงค่ะพี่น้อง ข้าวเม่า เพิ่นว่าเพิ่นเอามาจาก เอามาจากร้อยเอ็ดค่ะ ก็เลยซื้อสองถุงเช้านี้ นี่ สองถุง แล้วก็ แล้วก็เผือกค่ะ สามถุงนี่ห้าสิบบาท อืม ได้แล้วค่ะของกิน แปะโป้งไว้ยังบ่จ่าย เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นค่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาข้าวเม่ามาจากบ้านค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นค่ะ